อิธานิในการนี้สากุมาริการว่านางกุมาริกานั้นวันชาเป็นหญิงหมันชาตาเกิดแล้ว จะก็ กุลังอันว่าตระกูลอปุตตกังนามะ ชื่อไม่มีบุตร วินัสติจะพินาศปเวนิอันว่าเชื้อสายนคติยติย่อมไม่สืบต่อ เตนะกรเนนะเพราะเหตุนั้นอาหังอันว่าเราอเนสามิจักนำมากุมาริกังซึ่งนางกุมาริกา อันอย่างอื่นเตเพื่อเจ้าอิติดังนี้ เตนะปุเตนะอันบุตรนั้นวุจมานาปีแม้กล่าวอยู่ว่า อัมมะข้าแต่แม่อลังละยาเลยอิติดังนี้กเถสิกล่าวแล้วปุณปุนังบ่อยๆวันชิตเถียนว่าหญิงหมันสุตวาฟังแล้วกระถังซึ่งวาจาเป็นเครื่องกล่าวต่างนั้น จินเตตวาคิดแล้วว่าปุตานามะชื่ออันว่าบุตรทั้งหลายณอสโกนติย่อมไม่อาจอติกมิตุงเพื่ออันก้าวล่วงวจนังซึ่งคำมาตาปิตูนังของมารดาและบิดาทั้งหลาย อิธานิในการนี้สัสสูอันว่าแม่ผัว อาเนตวานำมาแล้วอิถิงซึ่งหญิงวิชายนิงผู้คลอดโดยปกติอันอย่างอื่น พุนชิสติจักใช้สอยมังซึ่งเราทาสีโภเคนะโดยการใช้สอยเพียงดังทาสี ยันนูนะกระไรหนออาหังอันว่าเรา อาเนยยังพึงนำมากุมาริกังซึ่งนางกุมาริกาเอกังคนหนึ่งสยังเอวะเองนั่นเทียวอิติดังนี้ คันตวาไปแล้วกุลังสู่ตระกูลเอกังตระกูลหนึ่ง วาเรตวาขอแล้วกุมาริกังซึ่งนางกุมาริกา อัฏฐายะเพื่อประโยชน์ตัสสะสามิกัสสะแก่สามีนั้นชเนหิอันชนทั้งหลายเตหิเหล่านั้นปฏิคิตาห้ามแล้วว่า อามะแน่แม่ ตะวัง ขึ้นตะวังมาเป็นประธานตัวหนึ่งนะครับ ตะวังอันว่าเธอวเทสีย่อมกล่าววจนังซึ่งคำเอตังนั่นกิงนามะชื่ออะไรอิติดังนี้ ยาจิตวาอ้อนวอนแล้วว่า อหังอันว่าดิฉัน วัญชาเป็นหญิงหมันอัมหิย่อมเป็นกุลังอันว่าตระกูลอปุตตกังอันไม่มีโบสถ วินัสติ จะพินาศ ทีตาอันว่าธิดาตุมหากังของท่านทั้งหลาย ปฏิลพิตวาได้เฉพาะแล้วปุตตังซึ่งโบสถสามินีเป็นเจ้าของกุตุมพัสสะ แห่งขุมทรัพย์ภวิสติจักเป็น ตุมเห อันว่าท่านทั้งหลายเทถะขอจงให้ ตังทิตรังซึ่งธิดานั้นสามิกัสสะแก่สามีไมหังของดิฉันอิติดังนี้